ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี นะครับผม ก็สวัสดีวันอาทิตย์วันหยุดนะครับผมมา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  วันนี้ก็ มาดูน้องสองห้าครับผมเดินไปวัดกลับมาคืนครับผม ก็ว่าจะไปไล่สดไอ ไล่สดกับเขานะครับแต่พอดีไปไม่ทันครับผม ก็อดไม่ได้คะแนนครับผม <laughs> ก็พอดี ไปกับน้องปุ้มปุ้ยนะครับแต่น้องปุ้มปุ้ยเขา มาตอนไปไปสองเชือกนะครับพอดีเขาไปตอนเช้าก็จะพากันวิ่งนะครับ ก็เลยพาน้องสองห้ากลับมาก่อนนะครับเดี๋ยวก็ค่อยไปเอาน้องปุ้มปุ้ยกลับมาคืนนะครับ ปล่อยมามา ก็วันนี้ว่าจะไปไลฟ์สดกับ วัดป่าเจียงนะครับก็ไปแล้วก็ ไม่ทันเขาครับอดได้คะแนนครับ <laughs> พอดีทำตัวช้านะครับภาระมันเยอะนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผม ได้ออกกำลังกายช้างนะครับ โอ้ยมา นี่ก็ว่าจะไปหาน้องดาวนะครับ ก็ ยังไม่ได้ไปหาเขาก่อนนะครับไปพูดคุยกับ ไอ้ควานเลิงก่อนนะครับว่า แกว่างไหมครับว่าจะเอาพาน้องโซฮาไปถ่ายคลิปไปเล่นด้วยนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปถามควานเขานะครับก็ เราไปถามควานก่อนนะครับว่าจะไปเล่นสักวันหนึ่งครับผมโอ้ยมา อันนี้ก็ ออกจากมาบ้านกลางนะครับผม อันนี้ก็ อยู่จะอยู่ จะเกือบถึงหมู่บ้านผมแล้วครับ วันนี้ก็ ขี่ช้างเล่นครับ <laughs> ว่าจะไลฟ์สดในช่องเตนะครับผมก็ไม่รู้จะทำแบบไหนครับ ถอยมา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  นี่มา นี่มา พอดีตอนเช้ากว่าเสร็จนะครับผมวันนี้ก็ไปเลือกตั้งด้วยครับ ก็กว่าจะเสร็จธุระนะครับ ก็ทำกับข้าวให้คุณพ่อนะครับคุณแม่คุณพ่อเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับผม แกก็ แข็งแรงขึ้นหน่อยครับผม ก็ไป พาน้องพลอยน้องน้ำโชคครับไปกิน น้ำนะครับตอนเช้าก็แม่แม่คุณจะไหนอยู่ เน่ง พาไปกินน้ำก็ กว่าจะเสร็จก็ แป๊บเดียวครับแปดเก้าโมงตัดหญ้ามาอีกก็ ทำไม่ทันเขาครับผมไปไม่ทันเขาไลฟ์สด ก็อดเลยครับคะแนนครับวันนี้ กินแกลบครับน้องซาวันนี้ กินลำแทนครับผม วันนี้ก็ปล่อยกินหญ้านะครับผมนิดหน่อยครับ ก่อนจะถึงเดี๋ยวก็พา ไปหา พาไปเอาน้อง น้องปุ๊บปุ้ยนะครับกลับมาบ้านครับ ก็ พอดีสองตัวนี้เขาจะเล่นกันนะครับเวลาเดินด้วยกันนี่จะแข่งกันนะครับ จะพากันวิ่งนะครับตอนเช้าก็ จะพาควานอุ้ยวิ่งนะครับ ควานอุ้ยก็ เดินไม่ค่อยแบบ เอาตัวนี้ตัวนั้นก็วิ่งครับผมมัน เพราะว่าเขา มีตัวแบบเร็วๆครับผม ก็ เลยกะว่าจะมา อีก ออกถึงเสาห้าถึงบ้านก็ไปเอามาครับผม มาเสร็จก็ไปเอาน้อง พลอยน้อง น้ำโชคนะครับหญ้าก็ตัดมาไว้เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันนะครับ ไม่ได้ลงติดต่อกันหลายวันนะครับผม ก็ ยัง ไม่ค่อยมีหาเวลาว่างให้มันดีนะครับผม เพราะว่าควานก็ วิ่งทุกอย่างครับผม เรื่องช้างครับก็ ก็ ลำบากนิดครับช่วงนี้ เพราะว่า เราก็เลี้ยงคนเดียวครับ นานๆก็มีน้องมีพี่น้องมี เพื่อนๆมาช่วยนะครับ เวลาเขาเวลาเราจำเป็นนะครับ วันนี้ก็ พอดี น้องนะครับพี่น้องที่ถ่ายคลิปล่าสุดนั้นก็ แกก็ ไปเลี้ยงวัวนะครับ อยู่ ใกล้ๆกันนะครับแต่คนละอำเภอนะครับผม ก็พอดีก็ยากครับ กว่าจะมาถึงวัดก็ ใช้เวลานานครับผม อันนี้เขากินต้นต้นอะไรเขาเรียกต้น ที่เวลาโดนปุ๊บมันจะเหี่ยวหดลงนะครับ ที่มีน้ำนะครับ ก็น้องช้างเขากินดีครับผม ดูเขาอ้วนอยู่ครับ ก็ฝากด้วยครับผม ฝากติดตามและเป็นกำลังใจนะครับผม ก็ ถ้ามี ไลฟ์สดผมก็จะไลฟ์ครับผมจะ ไลฟ์ตอนอยู่รวมกันนะครับผมสี่เชือกนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะครับช่องพลายเสาห้านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็ตามเคยครับผม ธรรมชาติทุ่งนาบ้านนอกครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากด้วยนะครับผม นั่นก็โอเคนี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ครับ ครับเลยครับเสียง ครับ เสียงมวย ครับเสียงเร็ว เสียง